เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า ชาติต่างๆจะคิดยังไงเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน ทำไมลาวไม่รวมกับไทย คนลาวขอสัญชาติไทย ทำไมลาวถึงโดนอเมริกาทิ้งระเบิด ทำไมลาวถึงเป็นคอมมิวนิสต์ ทำไมประเทศลาวถึงยากจนขนาดนี้ โดยคลิปนี้จะเป็นการใช้คำค้นหายอดนิยมของ Google ในแต่ละประเทศ ว่าคนในแต่ละประเทศเขาจะสงสัยอะไรเกี่ยวกับประเทศลาว ถึงขั้นไป Google ถาม มีไทยด้วยนะ และคำถามไหนถามบ่อยที่สุดในไทย งั้น SPY ได้รวบรวมข้อมูลแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 8 ชาติคิดยังไงเกี่ยวกับประเทศลาว บ้านพี่เมืองน้อง จริงไหม 1. ไทย คิดยังไงเกี่ยวกับคนลาว ทำไมลาวไม่รวมกับไทย เรียกได้ว่าหลายๆคนก็สงสัยในเมื่อก่อนที่จะเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส สมัยก่อนลาวก็เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนสยาม พอฝรั่งเศสคืนดินแดนก็ประกาศเอกราช จึงทำให้คนไทยสงสัย ทำไมคนลาวพิมพ์ไทยได้ ไหนๆเพื่อนๆชาวลาวก็ดูคลิปแอดอยู่ เพื่อนๆสามารถตอบคำถามที่คนไทยถามได้เลย ทำไมคนลาว ขาว ทำไมคนลาวไม่โลภมาก คนลาวจดทะเบียนสมรสกับคนไทย คนลาวซื้อรถในไทยได้ไหม คนลาวขอสัญชาติไทย ไทย ลาว รวมประเทศ ไทย ลาว ความสัมพันธ์ ไทย ลาว พี่น้องกัน เรียกได้ว่าคำค้นหาส่วนใหญ่อันดับต้นๆก็จะเป็นไปในเชิงบวกนั่นเอง 2. ประเทศเวียดนาม แล้วคนเวียดนามเขาสงสัยอะไรเกี่ยวกับประเทศลาวบ้าง มาดูกัน พื้นที่ของลาวเปรียบเทียบกับเวียดนาม ประธานาธิบดีของลาว ราชอาณาจักรลาว จำนวนนักเรียนต่างชาติลาวในเวียดนาม ทำไมคนลาวถึงเรียนภาษาเวียดนาม คนลาวคิดอย่างไรเกี่ยวกับเวียดนาม และนั่นก็คือคำค้นหายอดนิยมของคนเวียดนามเกี่ยวกับประเทศลาว 3. เรามาดูประเทศมาเลเซียกันบ้าง ว่าคนมาเลเซียเขาคิดอย่างไรสงสัยอะไรเกี่ยวกับประเทศลาว คำค้นหาแรกๆทำไมลาวถึงโดนอเมริกาทิ้งระเบิด ทำไมลาวไม่มีทางออกสู่ทะเล ทำไมลาวถึงถูกเรียกว่าประเทศแลนด์ล็อก ทำไมลาวถึงเป็นคอมมิวนิสต์ สาเหตุที่ลาวไม่มีทะเล ทำไมประเทศลาวถึงชื่อลาว ทำไมลาวถึงเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา 4. สิงคโปร์ แล้วคนสิงคโปร์เขาจะสงสัยอะไรเกี่ยวกับประเทศลาวกันบ้าง เรามาหาคำตอบกัน โดยคำค้นหายอดนิยมของสิงคโปร์นั้นก็คือ ทำไมลาวถึงเป็นประเทศยากจน รองลงมาก็คือ ทำไมลาวถึงถูกทิ้งระเบิด ทำไมลาวถึงไม่มีทางออกสู่ทะเล ทำไมลาวถึงมีประชากรน้อย แม่คนสิงคโปร์ก็น่าจะสงสัย เนื่องจากว่าเนื้อที่ของลาวมีเนื้อที่มากกว่าสิงคโปร์มหาศาล แต่ประชากรก็ไล่เลี่ยกับสิงคโปร์ ทำไมลาวถึงเป็นคอมมิวนิสต์ 5. เรามาดูชาติเกาหลีใต้กันบ้าง ว่าคนเกาหลีจะสงสัยอะไรเกี่ยวกับประเทศลาวและคนลาว คำค้นหายอดนิยมนั้นก็คือ สงครามลับลาว ลาวคือประเทศอะไร เมืองสำคัญในประเทศลาว สถานะของประเทศลาว ลัทธิคอมมิวนิสต์ลาว รายได้ต่อหัวของประชากรลาว 6. ญี่ปุ่น เพื่อนๆสงสัยหรือเปล่าว่าคนญี่ปุ่นจะคิดยังไงสงสัยอะไรเกี่ยวกับประเทศลาว งั้นไปหาคำตอบกัน ความปลอดภัยของประเทศลาว ศาสนาในประเทศลาว ประชากรลาว ความสัมพันธ์ระหว่างลาวญี่ปุ่น ระบบการเมืองของลาว ความยากจนในประเทศลาว 7. สหรัฐอเมริกา แล้วคนจากอเมริกาจะ search อะไรเกี่ยวกับประเทศลาว ทำไมลาวถึงถูกทิ้งระเบิด แม่ประเทศตัวเองเป็นคนทิ้งแท้ๆ ทำไมลาวถึงยากจน ทำไมประเทศลาวถึงไม่มีทางออกสู่ทะเล ทำไมประเทศลาวถึงเป็นคอมมิวนิสต์ ทำไมประเทศลาวถึงยากจนขนาดนี้ ทำไมลาวถึงเข้าร่วมอาเซียน 8. ประเทศฝรั่งเศส อดีตเจ้าอาณานิคมอินโดจีนอย่างฝรั่งเศสที่เคยปกครองลาวมาก่อน เขาจะ search หาค้นหาอะไรกันบ้าง อันดับต้นๆนั้นก็คือ ประเทศลาวอันตราย เที่ยวลาวปี 2566 ทำไมลาวถึงถูกทิ้งระเบิดมากที่สุด ระเบิดในลาว สิ่งที่คุณจำเป็นต้อง 8 ประเทศ 8 ชาตินี้ค้นหาเกี่ยวกับประเทศลาว เรียกได้ว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคำค้นหาในเชิงบวกมากที่สุดเกี่ยวกับประเทศลาว สรุปนั้นก็คือไม่รู้หรอกว่าลาวกับไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้องไหม แต่รู้ว่าทั้งสองประเทศนี้มีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ และคลิปต่อไปจะเป็นประเทศไหนอย่าลืมลงไปคอมเมนต์ และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆด้วยล่ะ เพื่อเผื่อคลิปต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ของคุณก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ